สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้เรามาพบเกม Phasmophobia ครับท่านผู้ชม เป็นอย่างไรบ้างท่านผู้ชมอย่าลืมดูคลิปของผมไป ก็กลับมากดไลค์กดแชร์กด Subscribe ท่านผู้ชมขอบคุณมากครับ โอเคนะครับท่านผู้ชม กดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับท่านผู้ชม โอเคนะครับ โลมันโหลดแป๊บหนึ่ง มาแล้วท่านผู้ชมมาแล้วมาแล้ว
Prepared some jobs for you. Looks like there are others out there in need of help.
หาเซิร์ฟไทยแป๊บนึงท่านผู้ชม หายากกันนะท่านผู้ชม อุ้ยเหนื่อย เซิร์ฟออกญี่ปุ่นนะ จะเล่นยังไง
こんばんは。
สะดุ้งเลยเหี้ย ฮัลโหล
こんばんは。
ฮัลโหล
Welcome back. There's some jobs
ญี่ปุ่นอุบาทมากเตะเฉย ค่อยเท่าไหร่
Looks like there are others out there in need of help.
บ้าเลยคุณผู้ชม ฮัลโหล
Hello.
โอเค How are you? I am fine.
Where are you from?
ฮะโอเค I come from Thailand.
Ah, nice, nice place, nice place.
Thailand. เออ
Give me a while. Ah.
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ฉันสบายดีครับ Hey, how are you? 我在你后面。
อ่านชื่อออกภาษาจีน อย่าเอิด <laughs> หัวใจหนีโฮเมียน แคลิเซกมาลินโอ้ชื่อมาลินนะ เป็นอย่างนี้ Server lobby no contract select contract equipment list Are you ready? Hello, are you ready? โอเค เริ่มกันเลยท่านผู้ชมมาพร้อมแล้ว คือไม่ใช่เครื่องมือที่สุดการวิ่งไม่ใช่เครื่องมือที่ดีที่สุดท่านผู้ชมเกมมันบอก ไม่ใช่เครื่องมือที่สุดเป็นประจำ มี always เนี่ย เป็นประจำเก็บเลย ใส่ always เลย กำลังโหลดเกมท่านผู้ชม มาเริ่มกันเลยท่านผู้ชมมาเริ่มกันเลย
All right, we're here.
ฮัลโหล
Look at the equipment and prepare accordingly before starting the investigation.
เฮ้ยมา แล้ว โอเคมา
I've also written some notes on the whiteboard if you need them.
โอเค
Got the intel. Looks like this is going to be a tough one. We've had reports of violence, and it looks like they left in a hurry.
ฮัลโหลต่อ มาท่านผู้ชมมา มาเร็วท่านผู้ชม
骨头骨头，哦，这里有骨头，
โอเคเข้าในบ้านกัน เข้าไปในบ้านกัน
在车库门口。
เข้าไปในบ้านกันท่านผู้ชม โอเคโอเค โอเคท่านผู้ชม เราเข้าไปในบ้านกันเถอะท่านผู้ชม Hey, where are you? Ghost room. Where is the ghost room? Ghost room ผมกำลังหาห้องผีท่านผู้ชมเนี่ย ใครโทรมาท่านผู้ชมมีคนโทรมามีคนโทรมา มีคนโทรมา มีตู้ไว้จุกนะท่านผู้ชมเอาไว้แอบจุก ถ้ามัน hunter นะท่านผู้ชมถ้ามันกำลัง hunting นะ ผมแอบเลยท่านผู้ชม ไป เสียว ไปหาของไปเอาของ ไปเอา เอาวุธ <laughs> ไม่ใช่ ไปเอาเนี่ย เอาของเนี่ยท่านผู้ชม ปราบผีกัน
Hello, hello, where are you?
ดีนะท่านผู้ชม เพื่อนก็ดีนี่นะ ห้องผีอยู่ที่ไหนท่านผู้ชมผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะเล่นกับฝรั่งเนี่ย มันไม่ค่อยคุยท่านผู้ชม
Are you here? Are you here? Can you hear me? Alright. Can you hear me? Are you here? Hello, close, close, close. Can you fucking me? Hello? Hello, hello.
There's freezing temperatures.
Hello? 他不回我。
Oh, I saw freezing. I saw freezing.
Yeah, freezing, freezing, there's freezing.
Yeah. Yeah. <laughs> ขำเลย ว่า yeah yeah. เอาผีขี้ท่านผู้ชมผมไปก่อนนะ ผีลืมกดส้วมเก็บขี้ ผี โอ้ยไม่เจอผีแล้วกู เฮ้ยนั้นอ๋อยัง ผมเจอห้องผีท่านผู้ชมแต่ว่า
Are you here? Where are you? How old are you? Are you here? Give us a sign. Where are you?
Where are you? Give us a sign.
ผมลงก่อนเพื่อความปลอดภัยท่านผู้ชมเดี๋ยวมันหัน ไปท้าเยอะเกินไม่ได้
Where are you? How old are you?
มันดุอยู่ท่านผู้ชมสงสัยอะเป็นไปได้นะ freezing เจอ freezing โอเค กันต่อเริ่มกันต่อผู้ชม เจ้าเครื่องไปทิ้งจะไปทิ้งไหมไม่ใช่นะ ขาดเหี้ยทิ้งได้ไหม เอ้ยอะไรเนี่ย มันเลย โอ้นี่ไปวางแล้วเลย อะไรกัน เอากางเขนไปวางผู้ชม กางเขนกันผีได้นะผู้ชม
Why you playing with your torchlight?
我没有开，我没有开，是那个鬼开。
โอเคผมจะลงไปท่านผู้ชม แต่ว่าเสียงไมค์เพื่อนรอบนี้ไม่ค่อยหนักท่านผู้ชมผมก็ทนฟังได้นะ บางคนมันตะโกนใส่ไมค์ท่านผู้ชมผมไม่ค่อยชอบท่านไหนนี่อันนี้ใส่แบบนั้น ผมเลยไม่ค่อยอยากจะเล่นด้วยมันก็มีบ้างอะท่านผู้ชม เข้าไปในบ้านต่อท่านผู้ชม ผมไปเจอจีนอะจีนไม่ค่อยดีนะ <laughs> จีนน่ากลัวท่านผู้ชม เป็นผีจีนไหม Where are you? Where are you? Do you hear me? Hey.
Corridor, corridor. Yeah, corridor.
Where are you? Do you hear me? Do you hear me? Where are you? Where are you? Do you hear me? Show yourself.
Why your voice scarier than the ghost?
Show yourself. Where are you? Are you friendly? Where are you? Do you hear me? I come from Thailand. <laughs>
No, why would you say that?
I come from Thailand. รู้จักคุณไหม ฉันเป็นใคร <laughs> ต้องมันตอบมาเลยฮะท่านผู้ชม เย่เย่เย่ I come from England <laughs> สะดุ้งเลยผีอังกฤษท่านผู้ชม ผีฝรั่งท่านผู้ชม จะไปคำไม่มากเลยคิด จบแล้วมาเลยกันไปเลย โอ้ประมาณมาโอ้ประมาณอยู่ เคยมี
Don't sound.
ที่ไหน เรา
How old are you? How old are you?
Show yourself. Where are you? Do you hear me?
Wow, you scare me, bro.
Hey, freezing.
<laughs> You suddenly stop.
Hey, do you hear me? I come from Thailand. Hey you. Hey you. Are you? How are you? Where are you? Show yourself. Are you friendly? Do you hear me? Come on. Where are you? Where are you? Do you hear me? What your name? How old are you?
盐 都 用完了吗？
Come on, ghost. เพื่อนผมหาหลักฐานเก่งมากนะผู้ชม เจอมาทั่วหมดเลยผู้ชม กระดูกเอ่ยทาบัตรทารถ อินเตอร์เน็กชันเพียบนะผู้ชม ไม่ตอบสปิริตอะ EMF ขึ้นแค่2ขีดนะผู้ชม ยังงงอยู่ fingerprint น่าจะมีอะผู้ชม น่าจะมีนะ กด writing เขียนยังวะ What evidence do you know? Hey you. มาแล้ว มาแล้วผู้ชม มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วผู้ชม มาแล้ว เอาจริงนะผู้ชม อย่าแต่นะ
Hunting, hunting.
มันมาแล้ว มันมาแล้ว ผู้ชมอย่ากดไมค์คุยเด็ดขาด มันมาแล้ว ผมแอบตรงนี้ ได้ผลนะผู้ชม มันไม่เห็น ผีมันเอาเรื่องนะผู้ชม เกมเนี่ยโหดมากนะผู้ชม มัน hunting อะ hunting hunting นี่ โอ้ ผมนี่สะดุ้งหลายทีนะ The Ghost is hunting อะเอาไว้ กำลังหัน กำลังหัน เปิดไว้คุย มาแล้ว มาแล้ว มันมาตามเสียงนะ ท่านผู้ชม ถ้าผมกดไมค์คุยกับเพื่อนเมื่อไหร่ผีจะรู้ทันทีว่าผมกำลังคุยกับเพื่อนแล้วมันก็จะมาหาผม ท่านผู้ชม นั่นแหละ เกมนี้ต้องเล่นต้องซ่อนแอบด้วย หลงคาเซนิตี้อะไรพวกนี้ผู้ชมหาหลักฐาน หลักฐาน หลักฐานหลัก หลักฐานหลักๆก็มีที่เขียนไว้ในนี้ Direction ก็ถ่ายได้กี่ดาว ถ้าได้3ดาวได้เต็มท่านผู้ชม แต่แบบนี้ท่านผู้ชมหนุกอยู่ ให้ทายผีว่าเป็นผีอะไร ให้หาหลักฐานมาสรุปว่าเป็นผีอะไรท่านผู้ชมแค่นั้นแหละ
Who's playing the tarot cards?
โอ้ยหยุดหันหยุดหัน มันหยุดหันท่านผู้ชมหยุดหันแล้ว โอเคโอเค โอเค The ghost stop hunting. โอเคโอเค hunting hunting hunting. Be careful, be careful. Hunting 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 now. โหดมากท่านผู้ชมมันกำลังหัน โอ้ ผีกำลัง ผีดุท่านผู้ชมโอ้ ผีมันล่าอยู่ตอนนี้ท่านผู้ชม ถ้ามีคนไหนก็ถ่ายไม่ติดท่านผู้ชม เฮี้ยนท่านผู้ชมมันเฮี้ยน ผีตัวนี้มันเฮี้ยนท่านผู้ชมมันเฮี้ยนมาก
Please stop playing the tarot cards. I'm gonna die already. What do you pick? What do you pick?
Ghost writing.
请别玩牌。
很恐怖 那个牌。
Wait, are you the silent one or?
走了走了，盐都没了。
Ghost writing.
对啊，没办法。
There's nothing.
Do you know? I don't know. I don't know.
I also don't know anything.
Okay, okay.
We have to guess the ghost, I think.
อะไรวะ พูดเรื่องอะไร เอ๊ะ What are you doing? <laughs>
We are guessing the ghost. Okay, let's go. Let's go.
Okay, what code? What code?
I guess twins. You can guess your own ghost. I don't know. Because we only have freezing.
Oni, okay, Oni.
Oni, ah, okay. Come, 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 come in, come in.
Okay, thank you, Oni.
I don't know whether it's Oni. It could be anything.
ไม่รู้เหมือนกันนะผู้ชม มันก็ยังไม่รู้เลยผีอะไร โง่ตายท่านผู้ชม โง่บัดซบท่านผู้ชม โม รอยท่านผู้ชม ผี
I've prepared some jobs for you.
โง่มากผมไม่เล่นแล้วเซิร์ฟนี้โง่ท่านผู้ชมมันโง่บัดซบ
Welcome back. There's some jobs ready for you.
ท่านผู้ชม ทำไมมันทายโง่จังท่านผู้ชมคลิปนี้ผม <laughs> ขอจบ การนำเสนอคลิปของผมเพียงเท่านี้ท่านผู้ชม ถ้าใครชอบก็ฝากกดติดตามกดซับตะไคร้ท่านผู้ชมสับตะไคร้โอ้ยสับตะไคร้ผู้ผิดโทษทีโทษทีให้ช่องของผมด้วยนะ และกราบขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เคารพนะ ขอบคุณมากครับ ลาก่อนครับ ปิดก่อนนะครับช่อง